เอาละครับ วันนี้เราก็มาดูสายดูดสดกันนะครับ ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่คือท่อพญานาคนะครับ มาเลื้อยดูกันเลย ถ่ายนี่ถ่ายลงนี่ปาดลงนี่ โอเค ปาดกระเทิงอีกปาดกระเทิงวะนี่ ปาดซาโคตรหามเลย โอ้โหเนี่ยอีกแล้วแน่นอีกแล้วโอ้โหสัตว์เอ้ยโคตรแน่นเลย
เดี๋ยวเราจะตัดประมาณนาทีหนึ่งอยู่
สร้างมันเถอะ นะครับเสื้อนะครับ เป็นรอยหมดแล้วนะครับสำหรับการลื้อนะครับ สายดูดสดเป็นยังไงครับ นี่นะครับสายดูดสดนะครับ ลูกสูบนะครับ ดำปื้อๆเลย ดำปื้อๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็พี่ดินได้ทำการแดกลูกสูบไปแล้วนะครับสำหรับสายดูดสดนะครับ เรามาแกะแหวนดูนะครับว่ามันจะรวมขนาดไหน หลังจากที่เปิดกองไปนะครับ ลูกค้าเราก็บอกไม่ฟังนะครับ เท่ไง กระปูเกินไปไง เอาแล้วครับก็ได้ทำการแดกเข้าไปนะครับนิดนึงนะครับ เห็นไหมวะ เห็นอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะ ตัวบนไม่เท่าไหร่นะตัวล่างนี่โคตรหลวมเลยแหละ โอ้ยหมุนไม่ไปแล้วแหวนก็ติดอีกต่างหากแก้ว แหวนติดนะครับน้องๆเราติดนะครับ ให้ดูสดนะครับแหวนติดแล้วนะครับ เอ้ถือกล้องให้หน่อยดิ โอ้ยมันบอกออกเนี่ยอีพอกู โอเค โอเคครับ ตัวล่างยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างยิ่งห่างไกลความเจริญครับ ตัวล่างครับ เป็นมิลเลยมั้งตัวล่างเนี่ย ส่วนบ่าวาล์วก็น่าจะจมนะครับนะ นี่ น่าจะจมมั้งเนี่ย นี่วาล์วแทบไม่เห็นเลยเนี่ย ประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ